สวัสดีค่ะ
วันนี้มาทำอะไรคะ
มานับเลขให้ลูกคน
ให้ทุกคนฟังเหรอคะ
ให้ทุกคนฟังค่ะ
เริ่มค่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
โอเค เก่งค่ะ ในเลข7คะ เลข2เลข8เลข10ล่ะคะ เลข4อยู่ไหนเอ่ย เลข4อยู่ไหนเอ่ย เลข4 <laughs> ไอ้อ้วนมั่ว โอเค ในเลข9เลข9อ่ะ เลข9อยู่ไหนนะ หนูจะชอบจำผิด อุ้ยเก่งจังเลย เลข6อยู่ไหนคะ เลข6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 โอเค เก่งมากค่ะ ไหนสวัสดีคุณครูก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอาใหม่สวยๆค่ะ แม่ขอใหม่ที่แม่สอน
สวัสดีค่ะ
จ้า